สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Ad นะครับ ในวิดีโอ อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ในวิดีโอ อี พี นี้จะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลยเนาะ อี พี ที่แล้วเราเรียนกันเรื่อง Custom Audience ถูกไหมครับ เดี๋ยวใน อี พี นี้จะมาพูดถึงกลุ่มเป้าหมายตัวสุดท้ายเลยที่ Facebook มีให้นั่นก็คือ Look Alike Audience ครับ ก่อนจะไปเข้าของเรื่องของ Look Alike Audience เนี่ยขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า Look Alike Audience คืออะไร คือเวลาเรายิงแอดเนี่ย เราเข้ามาในตัวจัดการโฆษณาถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราเลื่อนลงมาตรงเมนูกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ ไอ้กลุ่มเป้าหมายนะครับ ที่ชื่อว่า Look Alike Audience นะครับ มันจะมีชื่อเป็นภาษาไทยว่ากลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าในสมัยก่อนเนี่ย ไอ้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันไม่มี แต่คราวนี้มันเกิดความเหลื่อมล้ำกันเรื่องของกลุ่มเป้าหมายของ Facebook นะครับว่า เอ๊ะบางคนขายสินค้าประเภทนี้ความสนใจมันมีให้เลือกน้อยไงเขาก็เลยออกไอตัวความสนใจที่เรียกกันว่า Look Alike Audience หรือว่ากลุ่มเป้าหมายแบบคล้ายกันเนี่ยออกมาเพื่อช่วยเสริมให้ กลุ่มเป้าหมายที่มันกำลังตันๆอยู่เนี่ยหรือว่ามันมีตัวเลือกน้อยๆเนี่ยให้มันขยายใหญ่ขึ้นได้ กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ อธิบายหลักการทำงานแบบนี้ก่อน คือเราจะต้องกำหนด prototype ให้มันครับ prototype ก็คือกลุ่มเป้าหมายต้นแบบ เช่นผมเอากลุ่มเป้าหมาย A นะครับมาสร้างเป็น Look Alike Audience Look Alike Audience เนี่ยก็จะทำการ create นะครับ คนที่มีลักษณะคล้ายกับคนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย A เนี่ยออกมาเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ อ่า เราก็จะได้กลุ่มใหม่ออกมาเลย ที่มีความคล้ายกับคนกลุ่มแรก คราวนี้ประเด็นเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่งคือจะเอาใคร มาเป็นต้นแบบ อ่า ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่สามารถเอามาทำ Look Alike ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือการเอา custom มาเป็นต้นแบบ คราวนี้จะเป็น custom เรื่องอะไรล่ะ เช่น custom ของคนที่เคย inbox ข้อความหาเพจ custom ของคนที่เคยมีส่วนร่วมกับโพสต์หรือโฆษณาของเรา นะครับ สองคือ จะเอาคล้ายกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ คือกลุ่มเป้าหมายแบบคล้ายกันนะครับ มันจะกำหนดเปอร์เซ็นต์ได้ ศูนย์ถึงสิบ หรือหนึ่งถึงสิบ เอาง่ายๆแล้วกัน หนึ่งถึงสิบ นะครับ โดยเราสามารถเลือกแหล่งที่มาได้เห็นไหมครับ แหล่งที่มาที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยจะเอาแฟนเพจเราก็ได้ครับเป็น lookalike เช่นเราต้องการเอาใครก็แล้วแต่นะครับที่คล้ายคลึงกับคนที่มีส่วนร่วมนะครับบนแฟนเพจของเราหรือเอ่อเคยมาดูสินค้าหรือบริการของเรานะครับบนร้านค้าเนี่ยสามารถเอามาทำเป็น lookalike ก็ได้ หรือจะเอาคนที่เอ่อเป็นคนที่เคยถูกใจเพจ เอามาทำเป็น lookalike ก็ได้ เช่นเราอยากได้คนที่คล้ายๆกับคนที่เคยเข้ามากดถูกใจเพจของเพจเจนีเราเลือกภูมิภาคเป็นประเทศไทย นะครับ เลือกภูมิภาคแบบนี้เป็นประเทศไทย เสร็จแล้วนะครับ เราเลือก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมติผมกดสร้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับ เราจะได้คนที่คล้ายกับคนที่เคยมากดถูกใจเพจเจนีเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นว่ากำลังเพิ่มข้อมูล อ่า อาจจะต้องรอประมาณ สอง วัน สาม วันเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เลย อาจจะเป็นแสนเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยเห็นไหมมีอยู่ประมาณแสนกว่านะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็สร้างแบบเดิมอีก เราสามารถสร้างได้สูงสุดเลยนะครับ สูงสุดเลยเนี่ย คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลักการเนี่ย เวลาเขาสร้างไอตัว lookalike กันเนี่ย เขาจะสร้างกันแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในอย่างสมมติผมสร้างเนี่ยอันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผมก็กดสร้าง แล้วผมก็ทำแบบนี้ซ้ำอีก ห้า ครั้งก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะทำให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นประเทศไทยนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็เลือก สามเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ lookalike จะโตตาม custom นะครับ ยิ่งเรายิง interest มาก เรายิง custom มากนะครับ lookalike จะโตไปด้วย อ่า นึกภาพออกใช่ไหมเช่น ถ้าเกิดเรายังคงยิงนะครับ boost page อยู่ ให้คนมากดไลค์ Fanpage ของเราเนี่ย ไอ้ lookalike ตรงเนี้ยมันก็โตตามไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีคนมากดไลค์เรื่อยๆ มันก็ generate คนที่คล้ายกับคนที่มากดไลค์เพจเราออกมาใหม่เรื่อยๆ คราวนี้เราจะได้กลุ่มเป้าหมายออกมาเห็นไหม ตอนนี้ได้มาสามกลุ่มแล้ว ไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้คืออะไรครับ เปอร์เซ็นต์คือความใกล้เคียงครับ ว่าเราจะเอาใกล้เคียงกับกลุ่มเป้าหมายต้นแบบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเราจะเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ถัดลงมาเรื่อยๆ แต่ส่วนตัวจากที่ผมได้ลอง test ดูนะ หลายปีในช่วงที่ยิง ad เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่า หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดีครับ ดีที่สุดเลยตั้งแต่ test มานะครับ แล้วก็ถ้าจะดีอีกแบบหนึ่งคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมสร้าง หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาให้ดูก่อนแล้วกัน อย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบคล้ายคลึงกันเนี่ย มันสามารถสร้างออกมาได้เนี่ย โอ้โห พลิกแพลงได้เยอะมาก เช่นเราจะเอาคล้ายกับอะไรอ่ะ เราจะเอาคนที่คล้ายกับคนที่เคย inbox มาหาเพจหลงมาคาเฟ่เมื่อ เก้าสิบ วันที่แล้วก็ทำได้ครับ มันก็จะไป generate ให้ว่าคนที่เคย inbox มาหาเพจหลงมาคาเฟ่เมื่อเมื่อเอ่อสามเดือนที่แล้วเนี่ย สมมติว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน มีใครบ้าง อ่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวรอมันเพิ่มข้อมูลแป๊บหนึ่ง มันก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่คล้ายกับคนที่เคย inbox มาครับ บางครั้งอ่ะเคยเป็นไหมครับ ยิง ad ไปแล้วเริ่มตัน ไม่รู้ว่าจะยิงต่อยังไงอะไรยังไง lookalike เป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนะครับ ที่มีผลทำให้ ad ถูก อันนี้ผมให้เป็น trick เลยนะ ถ้าวันไหนรู้สึกว่า ad มันแพงนะครับ แนะนำให้มาลอง lookalike ดู แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเออเฮ้ย ad มันถูกลงจริงว่ะ เพราะว่ามันสามารถยิงไปหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้ อ่ะคราวนี้เวลาเราจะใช้ทำยังไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ trick นะครับในการ set ad ถ้าสมมุติเราจะใช้ lookalike เนาะ สมมุติเราสร้างแคมเปญขึ้นมาหนึ่งแคมเปญเอาเป็นแคมเปญข้อความแล้วกันวัตถุประสงค์ยอดฮิตนะครับ เสร็จแล้วก็เปิด ซี บี โอ นะครับ ตามปกติที่เราเคยเซตเลย คนไหนยังไม่ get เรื่องระบบหลังบ้านนะ ให้แนะนำให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอ อี พี แรกๆนะครับ มันจะละเอียดมาก อันนี้เราจะเลือกปลายทางเป็นข้อความนะครับ ก็คือแอปรับส่งข้อความ เสร็จแล้วจุดไคลแม็กซ์มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมาอยู่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเนี่ย เราสามารถใส่แบบนี้ได้ เห็นไหมใส่แบบนี้ได้ ใส่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เราต้องการเอาคนที่คล้ายกับคนที่เคยกดไลค์เพจเจนี หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังต้องการคนที่คล้ายกับคนที่เคย inbox หาเพจหลงมาคาเฟ่เมื่อ เก้าสิบ วันที่แล้วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมไปถึงเนี่ยเราใส่ lookalike ได้ไม่พอนะ เรายังสามารถใส่ custom ผสมเข้าไปได้ครับ เราอาจจะ scope ด้วย custom อีกครั้งหนึ่งว่าไอคนที่คล้ายตรงเนี้ยขอเป็นคนที่เคยดูวิดีโอเจนีเกิน หกสิบ วันด้วยนะ หรืออยู่ใน หกสิบ วันด้วยนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้ ad ของเราเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะครับ หรือถ้ากลัวว่า ad เนี่ยจะออกนอกลู่นอกทาง scope ความสนใจไปสักหนึ่งความสนใจก็พอครับ ให้เอ่อ Facebook มันได้เรียนรู้ว่าอ๋อ ad ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มร้านกาแฟนะ อะไรประมาณนี้สมมติผมยิงโปรโมทคาเฟ่เนาะเพื่อให้ความสนใจเนี่ยไม่กระโดดออกนอกลู่นอกทาง แล้วก็ตัวอายุตัวภาษาเนี่ยใส่ได้ไปตามปกติเลยครับ ภาษาไทยอายุนะครับ ก็ไป scale ad เอาดูก่อนว่าอายุของเรานี่อยู่ในช่วงอายุไหนประมาณไหนกำลังดีนะครับอ่าแล้วก็ทำเลที่ตั้งเลือกเป็นอันไหนดี อันนี้คือวิธีการเอา lookalike มาใช้ อย่างที่บอกอ่ะมันพลิกแพลงได้เยอะถ้าเกิดคุณทำ custom ได้ดี คุณก็จะได้ lookalike ที่ดีด้วย แล้วก็เวลาเขายิง ad กันจริงๆนะครับ สมมุตินะ อันนี้ผมยกตัวอย่างอ่ะเดี๋ยวผมลองสร้าง ad ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ เขาจะใช้วิธีการ clone clone ชุดโฆษณาแล้วเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายอ่าสมมติว่านี่คือ ad หนึ่งตัวนะครับ เปิด เอ ไอ นู่นนี่นั่น ใส่ข้อคงข้อความอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกดเผยแพร่ เราก็จะได้ ad หนึ่งตัวถูกไหมอันนี้ผมขออนุญาตไม่กดเผยแพร่ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะกินเงิน เดี๋ยวผมจะปรับไปให้ดูตัว ad จริง ๆ ที่ผมยิงอยู่เลย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ad ที่มีสองชุดโฆษณา อันนี้คือ ad ที่ผมมีสองชุดโฆษณานะครับ ad เจนีสองพันยี่สิบสี่ จะสังเกตไหมครับในในหนึ่งแคมเปญเนี่ยมีสองชุดโฆษณา ถ้าเพื่อนๆได้ย้อนกลับไปฟังชัดๆเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วว่าการมีหลายๆชุดโฆษณาเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรครับ มีไว้เพื่อ test กลุ่มเป้าหมาย เช่นชุดโฆษณาที่หนึ่งอาจจะยิง Interest ชุดโฆษณาที่สองอาจจะยิง Custom พอมาในชุดโฆษณาที่สามแล้วก็โคลนขึ้นมาสิครับ เอามายิง lookalike เวลาโคลนเนี่ยเขาจะมาโคลนในชุดโฆษณานะครับ เสร็จแล้วเขาเลือกแคมเปญต้นฉบับครับ แล้วเขาก็จะลบกลุ่มเป้าหมายเดิมออก เห็นไหมเราจะได้อีกชุดโฆษณาหนึ่งละ แต่เราจะไม่เอาครับ เราจะลบกลุ่มเป้าหมายเดิมออกนะครับ อาจจะเหลือความสนใจไว้สักตัวหนึ่งเอาไว้แค่พอ scope ให้รู้ว่า เอ้ย ความสนใจนี้นะครับ มันจะต้องไม่ออกนอกลู่นอกทาง เสร็จแล้วเราก็เลือกเอา lookalike มาใส่ เห็นไหมเนี่ย เราต้องการเอาคนที่เคยมีส่วนร่วม คนที่คล้ายกัน เราติ๊กมาได้เลย สามารถใส่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แล้วแต่เรานะ แต่ส่วนตัวผมจะชอบใส่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายไป แบบนี้ก็ได้ครับ เท่ากับว่าถ้าแบบนี้เราจะมี ad ทั้งหมด สาม ตัว เห็นไหมชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่สาม แต่ละชุดจะวิ่งกันคนละกลุ่มหมดเลยครับ ข้อดีของการวิ่งกันคนละกลุ่มคือ ad จะไม่บิดราคาแข่งกันเอง อันนี้บอกข้อดีก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องการโคลนการอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายนะครับ ในวิดีโอต่อๆไปแล้วกันว่าการโคลนมีทั้งหมดกี่แบบ แบบไหนมีประโยชน์เรื่องอะไร การทำกองทัพมดโคลนแคมเปญมีประโยชน์เรื่องอะไร การทำชุดโฆษณามีประโยชน์เรื่องอะไร การโคลนโฆษณามีประโยชน์เรื่องอะไร เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันจะสรุปออกมานะครับ เป็น trick ที่บางคนชอบเรียกกันว่าสูตรก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เรียกมันว่าสูตร เพราะว่าสูตรก็คือทุกคนทำต้องได้ผลลัพธ์เหมือนกัน แต่อันนี้อาจจะไม่เรียกว่าสูตรเรียกว่า trick แล้วกัน เช่นที่เขาชอบพูดกันว่าหนึ่งต่อหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสองต่อสอง หนึ่งต่อสองต่อสามอะไรเงี้ยหนึ่งต่อหนึ่งต่อสามคืออะไรครับ คือหนึ่งแคมเปญหนึ่งชุดโฆษณาสามโฆษณา แต่ถ้าเกิดเป็นสองชุดโฆษณาก็เป็นหนึ่งต่อสองต่อเท่าไหร่ก็ว่าไปนะอาจจะต่อสี่ก็ได้ เพราะว่าในแต่ละชุดโฆษณามี ad อีกสองตัวเป็นต้น อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูภาพให้ชัดเจนนะ ยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้ครับ จะสังเกตไหมครับว่าอันนี้มีหนึ่งแคมเปญ อ่ะ อันนี้คือหนึ่งละหนึ่งแคมเปญ มีสองชุดโฆษณา แล้วในหนึ่งชุดโฆษณามี ad อีกสองตัวนะครับ ถ้าแบบนี้เราจะเรียกว่าอะไรครับ เราจะเรียกกันว่าหนึ่งต่อสองต่อสี่ครับ เพราะว่าในแต่ละชุดโฆษณามี ad อีกสองตัวก็คูณเบิ้ลกันไปไงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า trick การทำหนึ่งต่อสองต่อสี่เสร็จแล้วเราค่อยมาดูครับว่า ad ตัวไหนทำงานดีทำงานแย่ เพื่อนๆจะสังเกตไหมผมยิงแค่สองร้อยห้าสิบบาทเองสองร้อยห้าสิบบาทดูดิข้อความเฉลี่ยไม่ถึงสามสิบเลยนะครับ สามารถมาเลือกดูในแต่ละชุดโฆษณาได้จะสังเกตไหมครับ บางชุดโฆษณาไม่กินเงินเลยครับ ไม่กินเงินเลยแสดงว่าชุดโฆษณาเนี้ยทำงานไม่ดีแล้ว สามารถปิดได้เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเวทมาชุดโฆษณาชุดที่หนึ่งแทนนะครับ กินไปละข้อความละยี่สิบแปดบาทเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการ test กลุ่มเป้าหมายไปในตัวด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีการ เซตกลุ่มเป้าหมายแบบ Look Alike Audience อย่างละเอียดที่เหลือ ไปพลิกแพลงเอาว่าจะเอาอะไรมาเป็นต้นแบบ เพื่อสร้างเป็นกลุ่มใหม่ๆขึ้นมา ผมบอกเลยว่า Look Alike Audience เนี่ยโหแบบต่อยอดได้เยอะมากเลยนะ คุณจะเอาอะไรมาเป็นต้นแบบก็ได้ อยู่ที่ custom ของคุณ ยิ่ง custom คุณแม่น Look Alike ก็จะแม่นไปด้วย อ่า นะครับ แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้ ad แพงอยากได้กลุ่มใหม่ๆ อยากได้คนใหม่ๆ ลองมาทำ Look Alike แล้วลองเอามายิงดูครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมีกลุ่มฟรีนะครับ ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรี อ่ะ นี่เลยกลุ่มนี้เลยนะครับ มีสมาชิกประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น แล้ว สามารถมากดขอเข้าร่วมนะครับ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขก็จะเด้งเข้ากลุ่มอัตโนมัติเลย กลุ่มนี้มีเงื่อนไขอย่างง่ายๆเลยนะครับ คือห้ามโพสต์ซื้อ ห้ามโพสต์ขาย ห้ามแอบแฝงคอร์สใดๆทั้งสิ้น กลุ่มนี้ผมต้องการทำให้เป็น safe zone นะครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนที่ทำออนไลน์เนี่ยเข้ามาพูดคุยกันโดยมีมิจฉาชีพน้อยที่สุด เพราะฉะนั้น กลุ่มนี้กองโจรให้แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ที่ความโลภของท่านและจะไปหลังไมค์กันยังไง ถัดมานะครับจะมี Channel YouTube นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู Channel YouTube เนาะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะมาตามใน YouTube ก็สามารถตามได้นะครับ ชื่อ Channel ว Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ อยากจะมาเรียนคอร์สเรื่องอะไรครับ มาที่ playlist ได้เลย มีคอร์สลงให้เรียนเพียบเลย ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องติดต่อมาเนาะ ผมไม่ได้รับดูแล Fanpage ไม่ได้รับยิง ad ไม่ได้รับสอนแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ งานนี้เป็นงานฟรีนะครับ มาทำเพื่อสังคมใน channel นี้ คนไหนกลัวพลาดนะครับ ไม่มีเวลามาตาม ให้แอดไลน์แอดณัฐวุฒิแปดห้าสี่เอาไว้ follow ไว้ เวลามีคลิปอะไรอัพลง YouTube คนที่ตามในไลน์จะได้ broadcast เนี่ยได้เรียนก่อนเสมอนะครับ ผมยอมจ่ายรายเดือนเลยนะ เพื่อที่จะ broadcast ให้คนที่ตามเนี่ยได้เรียนฟรีก่อน แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยเฉยๆนะครับ จะมีคนตามประมาณเกือบ สี่หมื่น ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend มาได้ ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow เอา แล้วก็กดเป็นรายการโปรดด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็น Fanpage นะครับ ชื่อภาษาไทย ต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดให้เป็นรายการโปรดด้วย และที่สำคัญอย่า อย่าลืมนะครับ สังเกตด้วย ตอนนี้มี Fanpage ปลอมระบาดเยอะมาก รูปเดียวกัน ชื่อเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด ก๊อปโพสต์ผมไปด้วย เพราะฉะนั้นเพจจริงมีคนตามเป็นแสนนะครับ น่าจะเกือบสองแสนแล้วคนกดถูกใจแสนกว่า ตามให้ถูกเพจด้วยนะครับ เพจจริงไม่ยิง ad โฆษณา ไม่ขายอะไรที่มันบ้าบอติงต้องนะครับ อ่า ถ้าผมจะเปิดคอร์สหรือเปิดอะไรที่เป็นแบบสอนสดส่วนตัวของผมเนี่ย ผมจะประกาศแจ้งที่หน้าเพจเพื่อขอความเห็นก่อนนะครับ จะไม่มายิง ad ขายคอร์สขายโปรแกรมนู่นนี่นั่นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดระวังการหลอกลวงด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ